สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ คุณยายบามค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณแม่บำเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันว่าจังไดกะ แก่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังเลยค่ะ คุณยายค่ะ
แต่ว่า อั่น คืนมื้อคืนนี่นอน นอนไปนอนมา มันก็ฝันบ่ได้โดนดอกว่า แต่ว่ามันน่ะเป็นเรื่องเป็นราวอีหลีนี่น้อยๆส่ำขาศอกขาแขนเรานี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้แล้วฝันเห็นเสี่ยวผู้เพิ่นตายไปแล้ว เสี่ยวเพิ่นว่า มึงมาแล้วก็ดีล่ะเพิ่นว่า กูจ่งเนื้อไว้มึงสามตอนเพิ่นว่าสามคำนี่ล่ะเพิ่นสามตอนสามคำ
อืม
บัดนี้เมียเพิ่นเลยมาเอาไปแปล ไปแปลเป็น เป็นอันลูกชิ้นสามอัน ลูกชิ้นสามไม้จั่งซี้นะ
เนื้อตัวนั้นบ่ค่ะ
เนื้อตัวนั้นเพิ่นจับออกจากจานเพิ่นถือไปเป็นอันเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นสามอันฮอตดอกแดงๆเราน่ะ
ค่ะ
อืมแล้วเพิ่นก็บ่ได้มาจักเทื่อดอกเพิ่นก็เอาไปเพิ่นก็ไปเลย ว่าสิเฮ็ดมาให้กินนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ไผสีก็นั่งไปนั่งมาก็จักว่าทางใดเหลือแต่เราผู้เดียวบัดนี้ออกจากหั้นก็ลงห้วยหาปลาไปเอาแหไปหว่านปลาก็บ่ได้หว่านเอาแหสอน
เอาแหสอนเอา
แหสอนเอาบัดนี้ผู้หนึ่งจับทางนี้ผู้หนึ่งจับทางนี้สอนแหฝั่งหนึ่งก็ขึ้นโคกฝั่งหนึ่งก็ตุ่มขึ้นจั่งซี้นะ
ค่ะ
ว่าก็ได้ปลาอยู่ปลาสองสามตัวอยู่ ก็บ่ได้หลาย แหนี่ก็จักสิว่าจั่งใดแหก็มันก็สิเป็นในน้ำนี่ล่ะก็จักสิตีว่าจั่งใดคันผู้มักเลขมักเบอร์มันก็สิแม่นอ่าห้าจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ห้าแปดห้าหยังไปจั่งซี้นะ
คือคือได้
อืม
ส่วนแหนั่นส่วนแหนั่น
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ตัวเพิ่นจงสิ้นไว้ให้นี่คิดว่า มันสิเป็นสี่สี่สามศูนย์จั่งซี้นะเพราะว่าผู้ผู้ตายเพิ่นกำวงกลมอยู่นี่กำอยู่จั่งซี้นะกำมือหนึ่งนะ
ผู้ตายนั่นกำกำ
เออกำนี่
กำแนวเรียนเป็นวงกลม
เออห่วงยางเด็กน้อยเราแต่กี้นั้น
โอ้ห่วงกำห่วงอย่างกลมๆ
ห่วงที่เรากำนั่นที่เขาที่เขาเล่นนั่น
สิไปโยนไปหับ
ที่โยน โยนให้
เออ
โอ
กระโดดหับกันนะ
เออญ้อ้ นเล่นห่วงยางนั่น
ค่ะค่ะ
ค่ะ ๆ
บัดนี้ก็ก็สิสิว่าคันมันแม่นเลขก็สิว่าสี่สามศูนย์จั่งซี้นะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
จักมันสิเป็นจั่งใดล่ะว่าซั่นซะจักสิแม่นบ่แม่น
คนตายก็เป็นศูนย์เนาะ
ศูนย์นั่นแหล้ว
บ้านนี้ห่วงนี่ก็
ห่วงก็ศูนย์อยู่แล้ว มันก็มีห้านำเดะอาจสิ
ค่ะค่ะ มือจับบ่
เอออาจสิห้าศูนย์ก็ได้รึสิห้าเจ็ดบ่จักคือกัน
อื
ค่ะ
อืม
ม
เบิ่งเอาซั้นแหล้ว
ค่ะ
50 ก็ได้ 57 ก็ได้
แม่น
แต่ว่าสำหรับที่คุณแม่ตีให้ 3 ตัวนี่ก็คือ 430
แม่น
เพราะว่า เสี่ยวผู้ตายนี่กำอันคล้าย ๆ เป็นห่วงยางของเล่นเด็กน้อยมาหา
เออ
อื เพิ่น เพิ่นเว้าจั่งใดบ่คุณแม่
เพิ่นก็ว่าแต่โอ้ยมึงมาแล้วก็ดีล่ะ กูจงเนื้อไว้มึงสามตอนเพิ่นว่าสามคำเท่านั้น
โอ้
สามตอนสามคำ
ให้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 มึงกินน่ะนะเพิ่นว่ากูเหลือจงไว้มึงเพิ่นว่ามึงมาก็ดีแล้วล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
กูจงไว้
คุณยายนี่ไปบ้านเพิ่นแม่นบ่
บ่บ่ได้ไปไสโอ้อันฝันนี่บ่
ค่ะค่ะความฝันนี่
จักไปไสแล้วก็ไปเห็นกันอยู่พู้นอยู่เรือนเพิ่นพู้นเห็นอยู่เรือนแม่ยายคูนพู้นจักไปจั่งใดมาจั่งใดแล้ว
โอ้
ค่ะ
ไปเว้าอยู่พู้นเฮ็ดอยู่พู้นเด้เห็นอยู่
ไปแสดงบ้านในความฝันคุณยายไปบ้านบ้านเพิ่นเนาะ
แม่นคิดว่าไปคือกันจั่งเห็นเพิ่นอยู่
ก็ไป ไปเห็นเพิ่นนั่งอยู่เรือน
นั่งอยู่เรือนแล้วก็เมียเมียเพิ่นก็อยู่ในเรือน
บ้าน ค่ะค่ะเพิ่นก็ว่าจงเนื้อไว้ให้มาก็ดีคือกันเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
แม่นมาก็ดีแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวจงเนื้อไว้ให้สามคำเพิ่นน่ะ
อื ม
คนหลายบ่อยู่เรือนเพิ่น
บ่มี มีแค่พ่อใหญ่ศรีกับยายคูณกับข้อย
สามคนเนาะ
โอ้ 3 คน
เท่านั้นสาม
ก็สามอีกสามนี่สิมัก
เออ
แม่น
มี
มาเนาะ
ค่ะ
แค่นั้นบ่มีไผอีก มึงมาแล้วก็ดีแล้วเพิ่นว่า
เนื้อก็สามตอน
คนก็ 3 คน
คนก็สามคน เอาไปแปลเป็นลูกชิ้นฮอทดอกก็สามอัน
แม่น
มีแต่ 3
มีแต่สาม
อันเนื้อก็บ่เนื้อตอนนี้ตอนตอนละคำเราจิ้มจุนี่นะ
โอ้ตอน
บ่มันคำบ่แม่นตอนบักใหญ่เดะเดี๋ยวนี้
บ่แม่นบักใหญ่เลยอย่างละคำ
บ่ตอนทำ อันที่เราจิ้มจุคำหนึ่งคำหนึ่งนี่นะ
อื
ค่ะค่ะ
มค่ะ
อืมสามอันเมียเพิ่นมาตอนใหญ่บ่เพิ่น
ๆ
หรือว่าสิเป่าบ่หึเป็นเลขเบิ้ลนำแหน่
ก็มาเอาไปเฮ็ดใหม่
อื
บ่
ม
ก็บ่รู้คือกันแหล้ว
สามนี่คือนำคักแท้
ค่ะ
ก็อ่านจั่งซั้นบัดออกจากหั้นก็จั่งว่าไปหว่านแหไปสอนแหนั่นก็ได้ปลาสามตัวคือกันปลาข่อสามตัว
ก็มีสามอีกเนาะ
อืมแหก็เป็นห้าอยู่เดะ
อื
ค่ะ
แหห้าแหหกอยู่เดะ
ม
ค่ะเฮหาเฮหก
ค่ะ
อืม
แต่เก่านี่ก็บ่บ่แม่นแนวสอนได้เหเนาะ
อัน ค่ะ
จับสองคนน่ะสอนเนาะสอนแล้วอันหนึ่งก็อันหนึ่งขึ้นฝั่งอันหนึ่งก็
สอนกับผู้ใดคุณแม่ในความฝัน
จักข้อยกับไผแล้วสอนสองคนกับเพิ่นนั่นล่ะจักไผบ่แม่นไผบ่รู้จักคน แต่ว่าสอน
ผู้สอน
แต่ว่าสอน 2 คน
อืม
จักเป็นผู้ใดก็บ่รู้
ผู้สอนนำบ่จักซ้ำบัดนี้
บ่บ่รู้จักคน แต่ว่าสอนนำกันนั่นล่ะ
อืม ค่ะ
แนวบ่ได้เว้ากันเนาะสอน เจ้าก็สอนข้อยก็สอน เห็นปลาก็เออปลาปลาก็เท่านั้น
ค่ะ
สอนแล้วเจ้าไปทางไหนเด้อบ่เห็น เห็นเห็นแต่แหขึ้นโคก
บาดนี้
ป้าก็บ่ได้ปั่นเอา
บ่
ให้ให้ให้คุณยายเบิดเนาะ
อืม
แม่น
ปลาก็สามตัว
ค่ะ
จั่งใดจั่งรู้แต่
แหก็ 5 ปลาก็ 3 ตัว
อืม
แห ปลาติดแหนี่ก็ ปลานี่ก็ 8 นำ 8 เนาะ
ค่ะ
จั่งว่านั่นติมัน
อืมค่ะ
ปลาก็น้ำแปดแหก็แหห้าแหหก
แม่น
835 538 ก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมทางบ้านสิแปลสิตีเอาเนาะคุณแม่เนาะ
ก็แล้วก็แล้วแต่แหล้วล่ะอืม แล้วแต่เพิ่นสิตีเอาแหล้ว
ท่านผู้ชมท่านใดแปลเป็นแปลได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
ค่ะ บัดนี้อายุของเสี่ยวนี่จักปีคุณแม่
ประมาณเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามนี่ล่ะ
อืม ค่ะ ๆ 72 ปีย่าง 73
เพิ่นก็เป็นอ้ายอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ๆ เพิ่นเป็นอ้ายอยู่เนาะ
นี่เป็นน้องเพิ่นอยู่นะอันนี้ผู้เว้าอยู่นี่ก็ยายแม่ยายก็หกสิบเก้าย่างคือกัน
โอ
หก้
อืม
แต่ว่าก็ได้เป็น
สิบเก้าเนาะ
แม่น
เสี่ยวกันก็รักแพงกันเนาะ ก็จน
ใจใส่กันเด้
ค่ะ
ค่ะ
ใจใส่กันก็ได้เป็นเสี่ยวกันเด้บ่ได้ถือกันเด้
ค่ะ ถึงอายุสิห่างกันก็ช่างเนาะ คุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ห้าปีสิบปีก็เป็นเสี่ยวกันได้
แม่นค่ะ
เป็นหมู่กันได้
หักกันเนาะ
แต่ใจมันใส่กัน
ค่ะ แม
ค่ะค่ะ
่
อืม
เอาใจวัดกัน
นค่ะ ขนาดเพิ่นตายไปเพิ่นยังมาเข้าฝัน
แม่น
แสดงว่าเพิ่นก็
ยังห่วงอยู่นั่นนะว่าเออ
สิคิดฮอดเป็นห่วงเนาะ
ค่ะ
คุณแม่เนาะ
เนื้อบ่น่าสิจ่งไว้เฮาเด้เนื้อนั่นไปไปฮอดเพิ่นแล้วว่านี่กูจ่งไว้มึงสามตอนกูว่าสิมึงสิมาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อาค่ะ
ค่ะค่ะ
ๆ ๆ
ก็เลยว่าสิว่าสิจูบัดอั่นเมียเพิ่นก็มาเอาไป ไปฟันใหม่นะมันตอนใหญ่ตอนหนึ่งก็สิแบ่งก็สิได้หลายเติบอยู่ดอกว่าสิได้หกคำอยู่ดอกคือ
ค่ะ ค่ะ เพิ่นหันเอาสาม
เออเพิ่นอยู่ในจานข้อยสามข้อยอยากให้เพิ่นไปแบ่งไว้ย้านเป็นหกจั่งซี้นะเพิ่นมาฟันฟันออกจั่งซี้นะมันตอนใหญ่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สิกินมันคำใหญ่จั่งซี้นะพอถือ
ค่ะ
พอถือไปเป็นฮอทดอกจั่งซี้สามอันนี่นะมีคนถือไปเป็นฮอทดอกสามอันบ่แม่นเนื้อซะแล้วบาดจักเป็นหยังบุนี่
ค่ะ บาดนี้ตีเป็น
ค่ะ
เป็นตัวเลขนี่ก็คือ ตัวใดเกาะคุณแม่
สี่สามศูนย์
430 กับ
แม่น
เลขที่ฝันว่าได้ไปช่อนปลานี่เด้คุณแม่
อันซ่อนปลานี่ก็สิว่าหกห้าหกห้าฮึอั่นหกแปดจั่งซี้ล่ะ
6568 เนาะค่ะเนาะ
ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของแม่บั้มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หมดเท่านั้น
เรื่อง
มันก็หมดเท่านั้นตั่วบัดนี้
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่บ่ำเพิ่นก็ว่าเบิดเท่านั้นน่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะ
มันก็ มันมันบ่ยาวมันไปบ่ไกล
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขกับแม่บ่ำเนาะค่ะ ที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
จ้า
มาสรุปตัวเลขของแม่บ่ำเนาะค่ะ
ะ
แม่บ่ำเพิ่นฝันเห็นหมู่เพิ่นค่ะ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นก็แปลเป็น 430 ค่ะ 430 เนาะค่ะ หลังจากหันเพิ่นก็ฝันว่าได้เอาแหไปสอนปลาค่ะ แหหาแหหกเพิ่นก็หกหาค่ะ ได้ปลาสามตัวหกแปดเนาะค่ะ เลขของเพิ่นหกแปดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานก็ขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำเรื่อยๆหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของแม่บำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ